สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนแล้ววันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Bedevil เป็นเรื่องราวของหญิงสาวสองคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันในวัยเด็ก แต่พอโตขึ้นมาวิถีชีวิตของพวกเธอทั้งสองคนก็ค่อนข้างจะแตกต่างกัน คนหนึ่งเป็นสาวออฟฟิศในเมือง อีกคนหนึ่งเป็นหญิงชาวบ้านที่อาศัยในเกาะชนบท และมีอยู่วันหนึ่งสาวออฟฟิศก็ได้ลากลับไปเพื่อจะไปเยี่ยมเพื่อนที่เกาะ ก่อนที่เธอจะมาเห็นว่าชีวิตของเพื่อนนั้นดูทรุดโทรมอย่างมาก และก็ถูกเอารัดเอาเปรียบย่ำยีสารพัด ก่อนที่เหตุการณ์ความรุนแรงจะเริ่มบานปลาย จนทำให้เกิดเหตุการณ์สยองขวัญขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ที่เล่นไปตามย่านสถานบันเทิงในกรุงโซล พร้อมกับมีหญิงคนหนึ่งกำลังถูกชายสองคนน่ะรุมทำร้ายอยู่ข้างถนน และภาพก็ตัดมาที่บริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่งหญิงชราเข้าไปขอกู้เงินกับแฮวอนเพื่อจะขอซื้อบ้าน แต่ว่าแฮวอนก็ไม่อนุมัติ เธอตะคอกใส่หญิงชราว่าแก่เกินไป แถมก็ยังไม่ได้มีหลักค้ำประกันอีกด้วย จากนั้นก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาเธอก็เลยรับสาย และก็บอกซีจูที่เป็นเพื่อนร่วมงานว่าให้ดูแลเรื่องสินเชื่อเงินกู้ของหญิงชราแทน จากนั้นเธอก็ขับรถไปยังโรงพัก และก็ได้มาเจอกับตำรวจสายสืบสองคนที่ห้องสืบสวน โดยตำรวจนั้นบอกว่ามีผู้หญิงถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัส และเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มั่นใจว่าคนร้ายก็คือสองคนนี้ แต่ก็ยังหาหลักฐานเอาผิดไม่ได้ ซึ่งสองคนที่ว่าก็คือชายที่รุมทำร้ายหญิงในฉากแรก ตำรวจก็เลยขอให้แฮวอนที่ไปดื่มแถวนั้นนะช่วยชี้ตัวให้หน่อย จะได้มีพยานหลักฐาน แต่ว่าแฮวอนเนี่ยก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เหมือนกับไม่อยากให้ความร่วมมือ ตำรวจเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้านึกอะไรออกขึ้นมาแล้วก็ให้บอกเขาด้วยกันแล้วกัน จากนั้นเธอเนี่ยก็ออกมาจากสถานี และก็ได้เจอกับพวกกุ้ยที่มายืนดัก มันปลดกระดุมของเธอเม็ดหนึ่งก่อนจะพูดว่าหวังว่าเราจะไม่เจอกันอีก ถ้าเจอคราวหน้าเธอซวยแน่ จังหวะนั้นตำรวจเนี่ยก็ตามเธอมาพอดี กลุ่มนักเลงเนี่ยก็เลยรีบหนีไป ตำรวจถามว่าพวกมันนะพูดอะไรกับเธอบ้าง เธอเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ได้มีอะไร จากนั้นก็กลับไปทำงานต่อแล้วก็พบว่าผู้จัดการเซ็นอนุมัติเงินกู้ให้กับหญิงชราแล้ว เธอเนี่ยก็เลยโกรธจีซู และก็ถามว่าเคสนี้ได้รับการอนุมัติได้ยังไง หรือว่าจีซูเนี่ยอ่อยผู้จัดการ จนทำให้เขาเนี่ยอนุมัติ จีซูเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอแค่สงสารคุณยายก็เลยช่วยคุยให้ แต่ว่าแฮวอนเนี่ยก็บอกว่าถ้าจะอ่อยก็ควรให้มันมีขีดจำกัดหน่อย เพราะว่าการเงินอาจจะล่มก็ได้ จากนั้นเธอก็เลยน่าเครียดไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างแฮวอนกำลังเข้าห้องน้ำอยู่จีซูเนี่ยก็ส่งข้อความมาหา และก็บอกว่าอยากคุยกับเธอ ตอนเย็นนี้เนี่ยไปกินเหล้ากันเถอะ เธอเนี่ยก็รับปากว่าจะไป เมื่อเสร็จกิจจากห้องน้ำเธอเนี่ยก็เปิดประตูไม่ออก ก็เลยจัดการปีนขึ้นไปดูทำให้ได้เห็นว่าประตูห้องน้ำน่ะถูกไม้ถูพื้นกั้นอยู่ เธอก็เลยยื่นมือไปเขี่ยมันออก ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอน่ะลื่นล้มก้นกระแทกพื้น พอออกมาจากห้องน้ำแฮวอนเนี่ยก็ได้ตรงไปที่ออฟฟิศ และก็ตบหน้าจีซูไปหนึ่งที ผู้จัดการเนี่ยก็เลยเรียกเธอไปพบ และก็สั่งให้พักงาน เพื่อจะให้เธอน่ะสงบสติอารมณ์ จากนั้นแฮวอนก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ ก่อนจะมียามมาเคาะประตู เขาบอกกับเธอว่าจดหมายน่ะเต็มตู้ล็อบบี้แล้ว แฮวอนเนี่ยก็เลยรีบรับจดหมาย และจดหมายทั้งหมดเนี่ยก็ส่งมาจากหญิงสาวที่มีชื่อว่าบ็อกนำแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่เปิดอ่าน วันต่อมาเธอเนี่ยก็นั่งเรือประมงไปที่เกาะวูดู ด็อกซูที่เป็นคนขับเรือเนี่ยก็บอกว่าปกติเรือนี้แล่นวันละ3รอบ แต่ปัจจุบันน่ะมันวิ่งแค่รอบเดียวแบบไปกลับ เพราะคนในเกาะตอนนี้เหลือแค่9คน แถมก็มีแต่คนแก่ๆทั้งนั้น จากนั้นเขาก็ถามแฮวอนว่าจะไปหาใคร เธอเนี่ยก็เลยตอบว่าบ้านคุณปู่ของเธออยู่ที่นั่น ท่านน่ะมีชื่อว่าคิมซุกฮวาน แต่ว่าตอนนี้ท่านตายไปแล้ว และตอนนั้นคนขับเรือเนี่ยก็จำแฮวอนได้ เพราะเป็นเพื่อนเล่นกันตอนเด็กๆ จากนั้นเรือก็จอดเทียบท่าโขดหิน โดยที่มีหญิงสาวที่มีชื่อว่าบ็อกนำมายืนรอรับ บ็อกนำก็พาเธอไปที่บ้านปู่ ซึ่งระหว่างที่เดินไปนั้นแฮวอนก็เห็นผู้คนกำลังเก็บมะเขือเทศกันอยู่ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยคุณยายดองโฮที่เป็นผู้นำชุมชน หญิงชราที่ไม่ทราบชื่อ 3 คน ชายชราหน้านิ่งนั่งเคี้ยวสมุนไพร และก็ผู้ชายวัยกลางคนอีก2คน เธอก็เลยแนะนำให้แฮวอนรู้จักกับมันจองที่เป็นสามีของเธอ และก็ซูจองน้องสามี แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ แฮวอนเนี่ยก็เลยแอบถามกับบล็อกนำว่าไอที่ซูจองเคี้ยวอยู่มันคืออะไร เธอเนี่ยก็เลยบอกว่ามันคือใบตัวตลก เพราะกินแล้วจะกลายเป็นตัวตลก จากนั้นทั้งคู่ก็มาถึงบ้านของปู่แฮวอน เธอถามว่าปู่เนี่ยตายไปหลายปีแล้วทำไมบ้านถึงยังสะอาดอยู่ บล็อกนำเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอมาเก็บกวาดที่นี่เมื่อ3วันที่แล้ว จากนั้นยอนฮีลูกสาวของบล็อกนำเนี่ยก็มาหาแม่ แต่พอเจอแฮวอนเธอเนี่ยก็เลยเดินหนี บล็อกนำเลยบอกว่ายอนฮีเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยเก่ง เธอคิดว่าอยากจะให้ลูกได้เรียนหนังสือ แต่ว่าคนแก่ที่นี่บอกว่าผู้หญิงน่ะไม่จำเป็นต้องเรียน เพราะว่าถ้าเรียนจบน่ะก็ต้องทิ้งเกาะนี้ไป แต่ถึงยังไงเธอก็ยังอยากให้ลูกเรียนอยู่ดี และทั้งคู่เนี่ยก็แยกย้ายกันค่ำวันเดียวกันบล็อกนำน่ะก็มากินข้าวกับสามี น้องสามีและก็ลูก และมันจองก็พูดว่าคืนนี้จะไปหาลูกเรือเพื่อจะไปหาปลา บล็อกนำเนี่ยก็เลยบ่นว่าไปทำไม เพราะไปเนี่ยก็ไม่ได้ปลามาสักที มันจองก็เลยทุบโต๊ะกินข้าวก่อนจะบอกว่าอย่ามาดูถูกอาชีพประมงของเขาบล็อกนำเนี่ยก็เลยให้ไปเพราะกลัวโดนกระทืบ พอมันจองนำพาลูกออกไป ซูจองเนี่ยก็เคี้ยวสมุนไพรพร้อมกับเล่นซัมติงกับบล็อกนำพอมันจองกลับมาเขาก็เห็นเศษใบไม้แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เหมือนกับเขารู้แก่ใจอยู่แล้วว่าน้องชายของเขาจะทำกับเมียของเขาแบบนั้น เขาบอกว่าวันนี้หาปลาไม่ได้เลยบล็อกนำเนี่ยก็เลยบ่นว่าเป็นชาวประมงทำไมถึงหาปลาไม่ได้ มันจองก็เลยถีบเธอพร้อมกับบอกว่าเขาเตือนเธอหลายครั้งแล้วว่าจะมาพูดแบบนี้กับเขา เช้าวันต่อมามันจองกับซูจองก็มาซ่อมหลังคากับหญิงแก่ โดยมีบล็อกนำคอยผสมปูนให้ เหล่าหญิงแก่เนี่ยก็ชมว่าการที่มีผู้ชายในหมู่บ้านน่ะมันดีจริงๆ งานแบบนี้ใช้ผู้หญิงทั้งขโยงน่ะก็ทำไม่ได้ และก็หันกลับไปด่าบล็อกนำพวกเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าทำงานแค่นี้ทำเป็นเหนื่อย ผู้ชายทำงานหนักกว่าตั้งเยอะ พอทำเสร็จเนี่ยก็ให้ไปทำกับข้าวต่อด้วย วันต่อมาแฮวอนเนี่ยก็ตื่นเช้าแล้วก็ไปเดินเล่น เธอเดินสำรวจเสาสัญญาณโทรศัพท์ และก็เจอกับใบไม้ที่ซูจองน่ะเคี้ยว ก็เลยลองชิมมันดู แต่ซูจองเนี่ยก็เดินเข้ามาพอดี เธอก็เลยหยิบเศษกระจกติดมือไว้เพื่อจะเป็นอาวุธ เขาก็เลยแบ่งสมุนไพรกับเธอกิน จากนั้นก็ทำท่าทางเหมือนจะคุกคามเธอ แต่ว่ายอนฮีเนี่ยก็เดินเอาดอกไม้มาเล่นกับแฮวอนซะก่อนทำให้ซูจองเนี่ยเดินหนีไปตัดมาทางฝั่งของมันจอง เขาได้ให้คนขับเรือนะพาหญิงขายบริการมาส่งที่เกาะ และก็จัดการเล่นซัมติงกัน ซึ่งดูเหมือนว่าบล็อกนำเนี่ยก็ไม่ค่อยแคร์อะไรมากมาย เธอนั่งกินข้าวฟังเสียงครางชิวๆ ทางฝั่งของเฮวอนที่พายอนฮีมาส่งที่บ้านก็ได้ยินเสียงคราง เธอก็เลยถามว่าข้างในน่ะมีอะไร แต่บล็อกนำน่ะก็ไล่เธอกลับไป โดยบอกให้คืนนี้ยอนฮีน่ะไปนอนที่บ้านเฮวอนก่อน เมื่อเสร็จกิจหญิงขายบริการน่ะก็มานั่งแต่งหน้าข้างๆบล็อกนำ นางน่ะบอกว่าขอโทษที่มานอนกับผัวเธอ แต่ว่าเขาจ่ายเงินเป็น3เท่า ก็เลยยอมข้ามเกาะมา จากนั้นหญิงขายบริการเนี่ยก็ยื่นครีมกันแดดให้ พร้อมกับที่เธอบอกว่าผิวของบล็อกนำมันแห้งกร้านควรจะบำรุงบ้างนะ แต่บล็อกนำเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องใช้มันหรอก จากนั้นหญิงขายบริการก็ถามว่าทนผู้ชายอย่างนี้ได้ยังไง หนีไปทำงานที่สวนด้วยกันจะดีกว่าเดี๋ยวจะหางานให้ทำแต่บอกนำเนี่ยก็บอกว่าถ้าหนีไปเนี่ยคงโดนผัวกระทืบตายแน่จากนั้นบอกนำเนี่ยก็ไปเก็บน้ำผึ้งโดยที่มันจองเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่เขาร้องบอกว่าหิวแล้วก็บังคับให้บอกนำเนี่ยไปทำกับข้าวที่บ้านแต่บอกนำเนี่ยก็ไม่ได้ยินมันจองเนี่ยก็เลยโยนหินใส่เธอทำให้ผึ้งเนี่ยแตกรังและก็มารุมต่อยเธอเธอก็เลยวิ่งหนีกลับบ้านไปและภาพเนี่ยก็ตัดมาตอนที่บอกนำทำอาหารให้กับมันจองกินจนเสร็จมันจองเลยไล่เธอไปเก็บน้ำผึ้งต่อเพราะเรือขนสินค้าจะมารับของในวันพรุ่งนี้แต่บอกนำเนี่ยก็บอกว่าขอพักให้เหล็กในมันคลายออกก่อนซึ่งมันจองเนี่ยก็ไม่สนใจอะไรเขาโยนท่อนไม้ใส่เธอและก็นำถั่วหมักแต่ไปให้เธอทาแผลพอบ็อกนำเก็บน้ำผึ้งเสร็จเธอก็กลับมาที่บ้านและก็เก็บผ้าที่ตากไว้ซึ่งก็ทำให้เธอได้เห็นว่ายอนฮีเนี่ยได้กางเกงในตัวใหม่เธอก็เลยเข้าไปในบ้านทำให้ได้เห็นว่ายอนฮีเนี่ยกำลังแต่งหน้าอยู่บ็อกนำเนี่ยก็เลยถามว่าเธอทำอะไรอยู่เธอเนี่ยก็เลยตอบว่าอยากจะให้พ่อน่ะรักหนูเธอก็เลยด่าลูกว่ากำลังทำพฤติกรรมเลียนแบบหญิงขายบริการคนนั้นอยู่เธอก็ถามต่อไปว่าเอามาจากไหนยอนฮีเนี่ยก็เลยบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนซื้อให้ทำให้ตีความได้ว่ามันจองเนี่ยกำลังคิดทำ something กับลูกตัวเองอยู่และจากนั้นเขาก็มาถีบเมียพร้อมกับด่าเธอว่าเป็นพวกที่อิจฉาเด็กเขาก็แค่ซื้อของให้ลูกทำเป็นโวยวายไปได้จากนั้นเนี่ยก็โยนเครื่องสำอางใส่เธอแล้วก็บอกว่าถ้าอยากได้ก็เอาไปส่วนเขาจะซื้ออันใหม่ให้กับลูกจากนั้นเนี่ยก็ไล่เธอเนี่ยออกไปจากบ้านบล็อกนำโกรธมากเธอก็เลยคิดจะใช้เคียวเนี่ยฟันเขาแต่ก็เห็นว่ามันจองเนี่ยกำลังกอดกับลูกอยู่ก็เลยเปลี่ยนใจและก็วางเคียวลงก่อนจะไปหาแฮวอนเธอขอร้องให้แฮวอนพาลูกกับเธอไปที่โซลด้วยแต่ว่าแฮวอนเนี่ยก็บอกว่าไม่มีการมีงานทำจะไปอยู่ได้ยังไงอีกอย่างหนึ่งเธอก็ไม่ได้มีเวลาจะมาดูแลบล็อกนำด้วยบล็อกนำเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าไม่เอาเธอไปก็ให้พายอนฮีเนี่ยไปด้วยก็พอแฮวอนเนี่ยก็เลยถามสาเหตุว่าทำไมถึงอยากให้ยอนฮีเนี่ยไปโซลบล็อกนำเลยบอกว่าเธอคิดว่ามันจองน่ะน่าจะแอบมีอะไรกับลูกพอได้ยินอย่างนั้นแฮวอนเนี่ยก็ไม่พอใจเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเธอจะหาข้ออ้างไปที่โซลเนี่ยก็ไม่ควรจะพูดแบบนี้เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากไม่ควรจะมาพูดเล่นและภาพเนี่ยก็ตัดมาที่บ้านของแฮวอนทำให้เราได้เห็นว่าคุณยายดองโฮเนี่ยกำลังยืนแอบฟังอยู่เช้าวันต่อมาแฮวอนก็ไปหายอนฮีที่นั่งเล่นบนยอดเขายอนฮีก็จับนมเธอแล้วก็บอกว่าอยากจะมีขนาดใหญ่เท่ากับของแฮวอนเธอเลยถามว่าทำไมยอนฮีเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้ามันใหญ่แล้วจะมีผู้ชายเนี่ยมารักแฮวอนเนี่ยก็เลยลองถามดูว่ามันจอนรักเธอหรือเปล่าและเวลาคนรักกันเขาทำยังไงแต่ว่ายอนฮีเนี่ยก็ไม่ตอบเอาแต่ยิ้มเขินๆในตอนนั้นคุณยายดองโฮเนี่ยก็มาขัดจังหวะเธอก็เลยไล่ยอนฮีเนี่ยไปเก็บผักและก็บอกกับแฮวอนว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องของคนในเกาะเพราะกฎหมายนั้นมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งยอนฮีก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของมันจองด้วยทางฝั่งของบ็อกนำเมื่อเห็นว่าแฮวอนนั้นไม่ยอมช่วยเธอก็เลยแอบไปขโมยเงินมันจองและก็โทรไปหาหญิงขายบริการให้เอาเรือมารับเช้าวันต่อมาเธอเนี่ยก็พายอนฮีออกไปจากบ้านตั้งแต่รุ่งเช้าเธอถามยอนฮีว่าอยากไปโซลหรือเปล่ายอนฮีเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่อยากไปแต่ว่าถ้าเธอไม่ไปบล็อกนำเนี่ยก็คงจะไม่ยอมเธอก็เลยจะไปด้วยเพราะว่าอยากจะเห็นแม่โดนกระทืบตลอดชีวิตว่าแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ไปรอที่โขดหินแล้วหญิงขายบริการคนนั้นก็นั่งเรือมาแต่ว่าคนขับเรือเนี่ยก็คือด็อกซูบล็อกนำเนี่ยก็เลยโวยว่าจะไม่เอาคนขับเรือคนนี้เพราะเขาสนิทกับมันจองด็อกซูเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาไม่สนใจเรื่องชาวบ้านหรอกแค่มีเงินจ่ายค่าเรือก็พอ บอกนำเนี่ยก็เลยรีบจ่ายและก็บอกให้เขานะรีบออกเรือแต่ว่าด็อกซูเนี่ยก็ชิวจัดทำเป็นสูบบุหรี่และก็นับเงินถ่วงเวลาแต่ภาพมาอีกทีหนึ่งมันจองเนี่ยก็ลากบล็อกนำมากระทืบที่สวนมะเขือเทศยอนฮีเนี่ยก็เลยรีบมาห้ามแต่ว่าเขาก็มาทำร้ายเธอด้วยเขาบอกว่าเขาดีกับยอนฮีมาตลอดแต่ว่าตอนนี้เขาจะเล่นบทผู้ร้ายแล้วทั้งฝั่งของผู้หญิงขายบริการนั้นก็บอกให้ซูจองเนี่ยไปห้ามแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจและก็ลากเธอเนี่ยไปทำ something ในป่าบล็อกนั้นเป็นห่วงยอนฮีก็เลยคิดจะปาหินใส่มันจองแต่ว่าคุณยายดองโฮเนี่ยก็บอกว่าอย่าปาหินใส่ผู้ชายเพราะพวกผู้ชายน่ะหาเลี้ยงเราบล็อกนั้นก็เลยบอกว่าผู้ชายที่เกาะแห่งนี้มันสารเลวทั้งนั้นและที่เธอท้องก็เพราะว่าพวกผู้ชายน่ะรุมโทรมมันจองก็เลยโมโหแล้วก็กลับมาทำร้ายบล็อกนำยอนฮีก็เลยเข้ามาช่วยบล็อกนำแล้วก็กัดไปที่ขาของเขามันจองเนี่ยก็เลยเตะเธอทำให้หัวเธอไปฟาดกับก้อนหินจนตายคาที่เมื่อมีคนตายตำรวจก็มาที่เกาะและก็บอกว่าจะแจ้งให้หมอน่ะมาชันสูตรศพแต่คุณยายดองโฮเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากจะให้เป็นเรื่องใหญ่แค่เขียนรายงานการตายก็พอแล้วแต่บล็อกนำเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่ามันจองถูกฆ่าสาเหตุก็มาจากเธอจะพาลูกหนีไปที่โซลมันจองก็เลยแกล้งทำเป็นร้องไห้แล้วก็โกหกตำรวจไปว่าบล็อกนำบังคับให้ลูกเนี่ยหนีไปที่โซลแต่ว่าลูกเนี่ยไม่ยอมไปก็เลยฆ่าลูกทางฝั่งของแก๊งหญิงชราเนี่ยก็บอกว่าช่างมันเถอะก็แค่คนตายคนเดียวอย่าให้เป็นเรื่องใหญ่เลยแล้วแฮวอนเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมากลางวงสนทนาตำรวจเนี่ยก็เลยถามว่าเห็นตอนที่เด็กตายหรือเปล่าเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอเพิ่งตื่นก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรตำรวจเนี่ยก็เลยกลับไปพร้อมกับของฝากและก็เงินจำนวนหนึ่งเป็นการติดสินบนตัดมาที่ค่ำของวันเดียวกันหลังจากที่บล็อกนำน่ะจิตหลุดไปแล้วซูจองเนี่ยก็เลยรับหน้าที่ทำกับข้าวและเขาก็ได้ทำน้ำต้มสมุนไพรไปกับแฮวอนกินด้วยแฮวอนคิดว่าบล็อกนำเป็นคนทำก็เลยซดจนหมดชามทำให้คืนนั้นน่ะเธอนอนสลบแล้วก็ไร้สติซูจองก็เลยเข้าไปหาเธอเพื่อหวังจะขืนใจแต่บล็อกนำน่ะก็เข้ามาเห็นซะก่อนเธอน่ะก็เลยตบหน้าเขาไปหนึ่งทีและก็ไล่เขาน่ะออกไปซูจองเลยยิ้มให้แล้วก็เดินจากไปและภาพน่ะก็ตัดไปที่อดีตสมัยบล็อกนำกับแฮวอนยังเป็นเด็กทั้งคู่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้และก็ซ้อมเป่าขลุ่ยด้วยกันแต่ว่าจังหวะนั้นชายสี่คนเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นซึ่งก็น่าจะเป็นพวกของมันจองเขาเอาไม้แหย่แฮวอนแฮวอนเนี่ยก็เลยวิ่งหนีไปส่วนบล็อกนำเนี่ยก็พยายามจะแย่งไม้แต่ว่าเด็กชายคนหนึ่งก็มาแย่งขลุ่ยจากบล็อกนำและก็มาตีหัวเธอจนเธอสลบจากนั้นก็ทำการรุมทำ something กับเธอซึ่งแฮวอนเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ว่าก็ช่วยอะไรไม่ได้กลับมาที่ปัจจุบันเช้าวันต่อมามันจองกับซูจองก็พากันมาเก็บน้ำผึ้งไปขายอีกฝั่งหนึ่งทำให้เหลือแต่พวกผู้หญิงแก๊งของหญิงชราเนี่ยก็เลยพากันไปเก็บมันโดยบังคับให้บล็อกนำที่สภาพจิตใจไม่ค่อยพร้อมเนี่ยไปด้วยคุณยายดองโฮเนี่ยก็ทำงานไปด้วยแล้วก็บ่นไปว่าพวกผู้ชายน่ะไม่อยู่เราเลยต้องทำงานหนักเป็นพิเศษและเธอก็พาหญิงชราคนอื่นไปนั่งพักทำให้บล็อกนำน่ะเก็บมันอยู่คนเดียวทางฝั่งของคุณยายดองโฮก็ไปที่ครัวโดยบอกว่าจะไปทำปลากับทุกคนได้กินในตอนเที่ยงกลับมาที่บล็อกนำที่เธอกำลังทำงานอย่างบ้าคลั่งโดยที่ไม่สนใจใครจนกระทั่งแสงอาทิตย์น่ะสาดลงมาที่กลางหัวเธอก็เลยยืนนิ่งสักพักก่อนเดินไปกินน้ำแล้วก็พูดกับกลุ่มของหญิงชราว่าดวงอาทิตย์เนี่ยกำลังคุยกับเธออยู่พวกหญิงแก่เนี่ยก็เลยหัวเราะเพราะคิดว่าเธอน่ะทำงานหนักจนหลอนไปแล้วจังหวะนั้นบล็อกนำก็นำเคียวขึ้นมาแล้วก็ฟันคอของหญิงแก่รายหนึ่งทำให้ทุกคนแตกตื่นแล้วก็วิ่งหนีไปแต่ด้วยความชราก็ทำให้หนีไปได้ไม่ไกลทำให้บล็อกนำไล่จัดการทีละคนส่วนทางฝั่งของคุณยายดองโฮก็กลัวอย่างมากเธอก็เลยเข้าไปหลบในป่าไผ่จนถึงเช้า วันต่อมาแฮวอนก็ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อจะไปหาเสาโทรศัพท์แต่ก็เห็นว่าสัญญาณถูกตัดไปแล้วก่อนที่เธอจะมาเจอกับคุณยายดองโฮที่นั่งตัวสั่นและก็พูดไม่รู้ภาษาเธอถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ว่าอีกฝ่ายก็ไม่ตอบและบ็อกนำก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับที่เธอชกหน้าแฮวอนจนสลบแล้วก็วิ่งไล่คุณยายดองโฮคุณยายเนี่ยก็เลยหนีไปที่ยอดเขาซึ่งมันก็เป็นทางตันที่ไม่สามารถจะหนีต่อได้ซึ่งเธอก็พยายามจะฟันบ็อกนำหนักกลับแต่มันก็ไม่โดนเนื่องจากสายตาของเธอไม่ค่อยดีจังหวะนั้นเธอก็ได้ยินเสียงของเรือน่ะมาพอดีก็เลยบอกว่าพวกผู้ชายน่ะมาแล้วเธอจะว่ายน้ำไปเพื่อจะบอกให้พวกผู้ชายน่ะมาจัดการกับบล็อกนำว่าแล้วเธอเนี่ยกระโดดลงน้ำแต่ก็ลงไม่ถึงเพราะว่าเธอตกไปตายที่โขดหินทางฝั่งของมันจองที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ขึ้นฝั่งมาเขาบอกว่ากลัวบล็อกนำจะทิ้งมันให้ตากฝนก็เลยชวนด็อกซูเนี่ยไปเก็บมันส่วนซูจอนก็ปลีกตัวไปดื่มน้ำล้างหน้าคนเดียวทำให้เขาได้เจอกับบล็อกนำเขาก็เลยลวนลามเธอแล้วก็ยิ้มให้แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกเธอฆ่าตายกลับมาที่มันจองเขามาที่ไร่แล้วก็ไม่เจอใครเจอแต่มันที่กองอยู่เต็มไปหมดถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดอะไรมากมายแล้วก็ชวนด็อกซูไปกินเหล้าต่อแต่ว่าอีกฝ่ายก็บอกว่าหิวน้ำทั้งคู่ก็เลยไปที่บ่อน้ำเพื่อตักน้ำมากินพอลงมาตักก็เห็นว่าเลือดน่ะหยดลงมาในขันด็อกซูเนี่ยก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปดูทำให้ได้เจอกับหัวของซูจองน่ะห้อยบนต้นไม้และบอกนำน่ะก็ปรากฏตัวขึ้นมาเธอใช้เคียวฟันมันจองแต่ว่าด็อกซูน่ะก็โดนฟันไปที่แขนอย่างไรก็ตามมันจองสามารถแย่งเคียวจากบ็อกนำมาได้และก็จับเธอมัดมือพร้อมกับลากเธอมากระทืบที่บ้านพร้อมกับด่าว่าเธอเป็นฆาตกรทำไมแกถึงไม่ฆ่าตัวตายแทนที่จะมาฆ่าคนอื่นเขาน่ะบอกว่าบ็อกนำน่ะมันน่าขยะแขยงและเขาก็ไม่เคยมีอารมณ์กับเธอเลยบ็อกนำน่ะก็เลยด่าสวนกลับไปว่ามันจองน่ะเป็นพวกใคร่เด็กและก็คิดไม่ดีกับยอนฮีมันจองก็เลยไปลากตัวของแฮวอนมาเขาน่ะบอกว่าเบื่อบ็อกนำแล้วและก็จะฆ่าบ็อกนำทิ้งพร้อมกับจะนำแฮวอนมาทำเป็นเมียเขาบอกว่าถ้าบ็อกนำกลัวตายก็ขอร้องชีวิตมาได้เลยแต่ว่าเธอก็บอกว่าทำไมต้องกลัวตายด้วยจากนั้นก็เลียมีดเล่นทำให้มันจองน่ะกลัวจนมือสั่นและก็ทำให้หลุดมือและบ็อกนำก็ดูดนิ้วมันจองต่อก่อนที่เธอจะกัดเข้าไปที่นิ้วของมันจองเขาก็เลยชกหน้าเธอและก็ด่าว่าเธอน่ะมันคือนางสารเลวและก็ไปหยิบขวานผ่าฟืนมาเพื่อหวังจะฆ่าบ็อกนำแต่ว่าเธอก็ลุกขึ้นคาบมีดมาแทงเขาทำให้มันจองน่ะทรุดตัวลงจากนั้นเธอเนี่ยก็แก้มันให้กับตัวเองได้ก่อนจะหยิบเคียวขึ้นมาแล้วก็กระหน่ำฟันไปที่เขาส่วนทางฝั่งของแฮวอนในการไปเจอกับด็อกซูพอดีก็เลยชวนเขาหนีไปด้วยกันส่วนทางฝั่งของบ็อกนำเนี่ยก็ฟันมันจองไม่ยั้งก่อนที่เธอจะถามเขาว่าเจ็บหรือเปล่าถ้าเจ็บเธอจะเอาถั่วมาให้และเธอก็ลากร่างของเขาไปที่อ่างหมักถั่วก่อนจะราดถั่วน่ะเทใส่เขาและก็ทำให้เขาน่ะขาดใจตายตรงนั้นตัดมาที่แฮวอนเธอไปที่เรือแล้วก็บอกให้ด็อกซูน่ะออกเรือแต่ว่าเขาน่ะก็สตาร์ทไม่ติดแฮวอนน่ะก็เลยจะสตาร์ทเองพอสตาร์ทติดน่ะเรือก็ออกไม่ได้เพราะว่าด็อกซูน่ะผูกเรือไว้กับโขดหินเขาก็เลยโดดไปเพื่อจะเอาเชือกออกแต่บ็อกนำก็ตามมาแล้วก็กดเขาลงกับน้ำเขาก็เลยขอร้องให้แฮวอนน่ะช่วยแต่ว่าเธอก็ไม่ช่วยเธอก็เลยรีบถีบหัวเรือซึ่งก็ทำให้ร่างของด็อกซูน่ะถูกหางเรือสับจนเละไปกับน้ำและแฮวอนนั้นก็ขี่เรือขึ้นฝั่งวันต่อมาบ็อกนำนั้นก็สวมชุดของแฮวอนและก็เรียกเรือนั้นไปขึ้นฝั่งและภาพก็ย้อนไปตอนที่ยอนฮีน่ะตายทำให้เราได้รู้ว่าแฮวอนน่ะเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่ว่าเธอไม่ได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจกลับมาที่ปัจจุบันหลังจากที่หนีขึ้นฝั่งมาได้แฮวอนนั้นก็ไปนอนพักที่โรงพักโดยถูกใส่กุญแจมือไว้ และบอกนำนะก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับนำค้อนปอนมาไล่ทุบเธอแฮวอนก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจแต่ก็เห็นว่าตำรวจน่ะนอนเลือดท่วมตัวอยู่จะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้เพราะประตูน่ะถูกโซ่คล้องเอาไว้แฮวอนน่ะก็เลยต่อสู้ขัดขืนและก็ขังตัวเองไว้ในห้องขังบล็อกนำก็เลยไปเอากุญแจบนโต๊ะของตำรวจและก็เอาขลุ่ยน่ะมาด้วยเธอน่ะยื่นขลุ่ยผ่านลูกกรงและก็บอกให้แฮวอนน่ะเป่าแฮวอนก็ถามว่าทำไมต้องฆ่าเธอด้วยบล็อกนำเนี่ยก็เลยบอกว่าแฮวอนน่ะใจร้ายเกินไปจังหวะนั้นตำรวจน่ะก็รวบรวมสติได้และก็ยิงบล็อกนำแต่ว่าเขาก็ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างบล็อกนำก็เลยใช้ค้อนจัดการตำรวจอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเธอก็กลับมาและก็ใช้กุญแจเนี่ยไขห้องขังแต่ว่าแฮวอนก็นำขลุ่ยมาแทงคอของเธอซะก่อนจนทำให้เธอทรุดตัวไปนอนบนตักของแฮวอนและทั้งคู่เนี่ยก็เล่นเป่าขลุ่ยกันเหมือนกับสมัยเด็กหลายวันผ่านไปแฮวอนก็กลับมาที่โซลเธอได้กลับมาเคลียร์คดีเรื่องกุ้ยที่มารุมทำร้ายผู้หญิงโดยชี้ตัวผู้ต้องหากับตำรวจจากนั้นเธอก็กลับมาอาบน้ำที่บ้านโดยที่ยังไม่ถอดชุดและเธอเนี่ยก็เปิดอ่านจดหมายที่บล็อกนำน่ะส่งมาซึ่งมันก็ล้วนแต่เป็นจดหมายขอความช่วยเหลือจากบล็อกนำก่อนที่เธอจะนอนราบไปกับพื้นแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็ลองมาคุยกันได้นะต้องบอกนะครับว่าอารมณ์หนังค่อนข้างจะน่าอึดอัดเลยหนังมันตั้งใจจะบิวให้เรานะครับโกรธแทนบล็อกนำเพื่อที่เรานะครับจะได้สะใจในตอนที่เธอน่ะล้างแค้นซึ่งมันก็ทำได้ดีมากๆเลยเพราะว่าคนเหล่านั้นนะก็ถูกเธอฆ่าตายด้วยเหตุผลที่มันสมควรส่วนปมของแฮวอนนะครับก็จะเป็นความวิตกกังวลประมาณว่ากลัวตัวเองจะเดือดร้อนเพราะว่าช่วยเหลือคนอื่นซึ่งตอนจบนะครับเธอก็สามารถคลายปมนี้ได้ส่วนตัวผมว่าหนังเรื่องนี้โอเคในระดับหนึ่งนะครับบรรยากาศมันชวนให้เรานะครับรู้สึกอึดอัดอย่างมากไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมหรือว่าทัศนคติของผู้คนที่มีค่านิยมว่าผู้ชายแท้น่ะมักจะเป็นใหญ่ส่วนในฉากการฆาตกรรมนะครับอันนี้เป็นอะไรที่สะใจโคตรๆเพราะมันทำมาได้ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าถ้าจะให้ผมพูดถึงตัวละครที่มันน่าสงสารนะครับผมว่าบล็อกนำนี่แหละเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดเพราะเธอนะครับเจออะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้จนทำให้เกิดบันดาลโทสะมาแล้วก็ไล่ฆ่าคนในหมู่บ้านทั้งหมดถือว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะสะท้อนสังคมเหมือนกันนะครับเพราะว่าสมัยนี้การกดขี่แบบนี้มันไม่มีแล้วทุกวันนี้ผู้หญิงผู้ชายนะครับเท่าเทียมกันหมดเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นและสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 7.2 คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 89% และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง